สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ พี่น้องสวัสดีจ้า ช่วงสายๆ ช่วงสายๆพี่น้องพักผ่อนอยู่บ้านวันนี้เป็นวันหยุดเนาะพี่น้องวันหยุดนักขัตฤกษ์ของที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะ วันนี้เป็นวันหยุด เจอกันในวันที่ วันหยุดนะพี่น้องเนาะ ก็อยู่บ้านพี่น้องวันนี้ไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้าน ทำอะไรคะกินแตงโมสิคะ ช่วงนี้ก็ กำลังออกเนาะพี่น้องเนาะ หวานแช่ตู้เย็นเย็นพี่น้อง เย็นมากพี่น้องชื่นใจหวาน ยายชอบกินพี่น้อง เวลาร้อนๆ ก็เข้ามา เพื่อที่จะ กินแตงโม สดชื่นพี่น้อง อยู่บ้านคือเก่า <laughs> วันไหนไม่ได้ไปทำงานอยู่บ้านอย่างนี้แหละพี่น้อง วันไหนไปทำงานก็ทำงาน และตอนนี้ก็ข่าวนะพี่น้อง เริ่มจะมีเครื่องบินบินขึ้นเยอะแล้ว ก็อาจจะเริ่ม ค่อยๆเริ่มอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะให้คนกลับมาทำงานเนาะ เดี๋ยวรอวันที่สิบห้านี่อีกทีหนึ่งเห็นเขาแจ้งมา เผื่อว่าต้อง อาจจะมีเครื่องบิน เยอะมากขึ้นอะไรประมาณนี้ เนาะคนก็จะได้กลับไปทำงานอะไรประมาณนี้ เครื่องบินเยอะก็ต้องใช้คนเยอะนะพี่น้องพนักงานเยอะ เพราะฉะนั้นยายก็ แค่รอเนาะ รอเรียกตัว ทำงาน พี่น้องเอ้ยหวาน ชื่นใจมาเด้อกินแตงโมกับยายไทยๆพี่น้อง หอมอร่อย หวาน อืมอืม เสร็จแล้วก็กลับไปใส่ตู้เย็นเหมือนเดิมมากินต่อช่วงบ่ายๆเย็นๆ โอเคนะคะพี่น้อง ขอบพระคุณค่ะที่เข้ามารับชม สั่นตะไคร้ใบมะกิ่งให้ยายด้วยนะคะ พี่น้อง ขอให้พี่น้องมีดูมีความสุขกันทุกคนดูคลิปยังมีความสุขนะคะ พี่น้อง enjoy กับชีวิตนะพี่น้องนะ มีความสุข กับทุกอย่างต่อสู้กันต่อไปนะพี่น้องนะ เราจะสู้ไปด้วยกัน รักและห่วงใยจากยายไทยไทยนะคะ พี่น้องอยู่ในมีแหงเนอะจะเดินทางไปไหนก็ขอให้มีความสุข มีความปลอดภัยทุกกิโลและตารางเมตรนะพี่น้องนะ สุขสวัสดีนะคะ พี่น้องอยู่ดีมีเฮงหลายๆเนอะสั่นตะไคร้ใบมะกรูดให้ยายด้วยนะคะ รักก็กดไม่รักก็กดด้วยพี่น้องเด้อขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนอะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า